นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเหล็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงเลย
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา นัททิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะ ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.
เพื่อประกาศสักดาของเรา เราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
เริ่มวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
MONO29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้ รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จเขาเรียกว่าติดโผ
จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้ง 7 วัน ห้ามพลาด 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้วพลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้3คนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาอย่าเหล็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงนะ
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา ณัฐทิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.
เพื่อประกาศสักดาของเราเราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
เริ่มวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
MONO29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ
สวัสดีครับ MONO ข่าวค่ำมาแล้วอยู่กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาเช่นเคยครับเราอยู่ด้วยกันในวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 ซึ่งวันนี้คงจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยรวมถึงประวัติศาสตร์โลกนะครับเพราะว่า ในประเทศไทยของเรากลุ่มคู่รักที่เป็น LGBTQ+ สามารถจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วคู่แรกที่ไปสยามพารากอนมีความในใจยังไงไปฟังกัน คุณพัฒน์หรือว่าพลอยณภัทรจิราสุคนและคุณเก๋ขวัญพรบอกว่าเดินทางมาจากย่านเจริญนครตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับเพื่อมารอจดทะเบียนสมรสที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนเป็นคิวแรกวันนี้ดีใจมากเพราะว่ารอคอยวันนี้มานานกว่า 17 ปี ก่อนหน้านี้มีอุปสรรคหลายอย่างจากคนรอบข้างระหว่างที่คบกัน ส่วนอีกคู่ครับ10ตำรวจเอกพิสิทธิ์เป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 ฝ่ายอำนวยการกับนายชนาทิพย์พนักงานบริษัทเอกชนได้มาจดทะเบียนสมรสที่สยามพารากอนเป็นคู่ที่ 6 ทั้งคู่เผยว่ารู้จักกันผ่านทางโซเชียลจนได้คบหากันวันนี้จึงตัดสินใจมาจดทะเบียนสมรส สำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมเรียกว่ากลายเป็นไวรัลอย่างมากนะครับเมื่อมีผลบังคับใช้ทำให้คู่รักทุกเพศจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกทั้งการผ่านกฎหมายดังกล่าวสร้างความปลาบปลื้มดีใจให้กับชาว LGBTQ+ เป็นอย่างมาก รวมถึงประชาชนอีกเป็นจำนวนมากก็ร่วมยินดีนะครับพากันติด #สมรสเท่าเทียมใน X จนติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่ง สำหรับภาพรวมวันนี้มีคู่รักเข้าจดทะเบียนที่อำเภอและเขตทั่วประเทศ 1,754 คู่ หลังจากที่ศาลพิพากษาให้จำคุกสมรักคำสิงห์ในคดีพรากผู้เยาว์ล่าสุดเจ้าตัวได้รับการประกันตัวแล้วครับ ศาลจังหวัดขอนแก่นพิพากษาคดีนายสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจาร พยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายและกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 15 ปี โดยศาลสั่งจำคุกรวม 4 ปี 8 เดือนจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษ 1 ใน 3 เหลือจำคุก 2 ปี 13 เดือน 10 วันและให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ญาติ 50,000 บาทและผู้เสียหายอีก 120,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี ล่าสุดนายสมรักได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัววงเงิน 300,000 บาท มาอีกคดีที่เกี่ยวกับคนดังนะครับกรณีของพ่อน้องเมจิและน้องจูเนียร์ผู้เสียชีวิตเหยื่อเมาแล้วขับติ๊กชีโร่บอกว่าติ๊กชีโร่ไม่เคยมาเจรจาเรื่องการเยียวยาเลยล่าสุดทางติ๊กชีโร่ยืนยันว่าตนจ่ายไปแล้ว 100,000 บาทตั้งแต่วันแรกและจ่ายค่าจัดงานศพอีก 75,530 บาท ได้มีการนัดครอบครัวผู้เสียชีวิตเจรจากันหลายครั้งแต่ไม่ลงตัวซึ่งระหว่างนั้นตนก็จ่ายค่ารักษาน้องจูเนียร์มาโดยตลอดรวมกว่า 920,000 บาท กระทั่งเจรจากันครั้งสุดท้ายในชั้นของตำรวจฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเสนอตัวเลขค่าเยียวยาเป็นเงิน 24 ล้านบาทซึ่งฝั่งคุณติ๊กมองว่ายอดเงินสูงเกินไปไม่สามารถหามาให้ทันจึงขอปรึกษาครอบครัวก่อนย้ำว่าการเจรจาก็ยังไม่จบนะครับ ทาง YLG มองว่ากรอบราคาทองคำในระยะยาวนั้นมีโอกาสจะขึ้นไปแตะถึง 50,000 บาทหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ นางสาวธิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัดประเมินราคาทองคำในระยะสั้นแกว่งตัวขึ้นนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 และประกาศแผนการปรับขึ้นภาษีนำเข้าแต่ว่ามีความแข็งกร้าวน้อยลง ขณะที่คาดการณ์ว่าตลาดการลงทุนจะผันผวนมากขึ้นหลังจากนี้แม้สินทรัพย์ดิจิทัลจะมาแรงแต่ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับนโยบายระหว่างประเทศและนโยบายภาษีรวมถึงเงินเฟ้อที่สูงภาพรวมปีนี้ยังมองว่าทองคำไปต่อได้นะครับในประเทศอาจจะแตะถึง 50,000 บาทหากเงินบาทอ่อนค่าเหนือ 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐระยะสั้นก็แนะนำให้เก็งกำไรเพิ่มโอกาสการลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ วันนี้ข่าวสำคัญนะครับผู้ถือหุ้น Jazz ได้ไฟเขียวให้ Monomax ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ FA ครับ 6 ฤดูกาลโดยเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดธุรกิจและได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า Jazz ได้จัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2568 ซึ่งที่ประชุมมีมติอนุมัติทุกวาระตามที่คณะกรรมการเสนอโดยวาระสำคัญคือสิทธิการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ FA คัพมูลค่ากว่า 19,000 ล้านบาทตั้งแต่ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ไปจนถึงฤดูกาล 2030 และ 2031 รวมแล้ว 6 ฤดูกาลนะครับใน 3 ประเทศคือไทย ลาว และกัมพูชา รวมถึงอนุมัติการเข้าทำธุรกรรมเพื่อเผยแพร่คอนเทนต์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพผ่านบริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดหรือ Monomax โดยมีความเห็นของที่ปรึกษาทางการเงินว่าการได้มาซึ่งสิทธิ์ดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมและต่อยอดธุรกิจหลักของบริษัทและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการลงทุน ด้านดร.โสรัตน์ อัศวประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารรักษาการบริษัท Jasmine International กล่าวว่าการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกและ FA คัพจะเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มบริษัทโดยเฉพาะธุรกิจบริการอินเทอร์เน็ตทีวีและธุรกิจการจัดหาคอนเทนต์ที่จะเป็นเรือธงของกลุ่มบริษัท เพิ่มมูลค่าให้กับกลุ่มธุรกิจโดยรวมครับ คุณผู้ชมครับคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาพิการแต่ว่าพวกเขาเลือกเกิดไม่ได้นะครับหลายคนนั้นอยู่ในโลกที่มืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลย คุณผู้ชมครับคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาพิการแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถเลือกเกิดได้คนตาบอดต้องอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้เลยขณะที่บางรายพอมองเห็นได้เลือนรางถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองหลับตาสัก3นาทีแล้วลองเดินบริเวณบ้านของคุณนะครับก็จะเห็นภาพได้เลยว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดนั้นยากลำบากขนาดไหน โดยคนตาบอดใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อท่านพบเห็นคนที่ถือไม้เท้าขาวท่านสามารถทราบได้เลยครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอดเพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลก แต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยกำลังขาดแคลนไม้เท้าจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ไม่สะดวก ไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาพวกเขาให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าวนวดแผนไทยขายลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งไปเรียนหนังสือเป็นต้น ขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า 200,000 คน เนื่องในเทศกาลปีใหม่พ.ศ. 2568 นี้สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนตาบอดทั่วประเทศ สำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี 109 1 97599 4 ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่ 0899946656 และ 020366988 แอดไลน์ ID นะครับ @TABC2016 หรือง่ายๆแค่สแกน QR Code ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันเฉกเช่นบุคคลทั่วไป โดยไม้เท้าขาวอันละ600 บาทหรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้เนื่องจากขณะนี้ทางสมาคมกำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมาก และหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนโปรดหยุดรถหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ MONO Celebrity วันนี้ติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรเลยครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะกับ MONO Celebrity วันนี้อยู่ด้วยกันกับญี่ปุ่นณภัทรค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆนะคะของสาวแพทณปภาค่ะ ที่วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีนะคะควงแขนแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มพีชานนท์เข้าสู่ประตูวิวาห์เริ่มต้นชีวิตคู่แล้วค่ะ อบอุ่นหัวใจเป็นที่สุดค่ะ หลังจากสาวแพทณปภาก็ผ่าดูใจกับแฟนหนุ่มพีชานนท์จนทั้งสองได้ตกลงปลงใจวางแผนไกลถึงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ล่าสุดค่ะวันนี้สาวแพทณปภาถือฤกษ์งามยามดีควงแฟนหนุ่มพีชานนท์เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นไปอย่างเรียบง่ายแล้ว โดยทั้งคู่ได้เข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเริ่มต้นชีวิตคู่ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ซึ่งมีลูกชายสุดเลิฟนะคะอย่างน้องเรซซิ่งเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ด้วยรวมไปถึงค่ะมีครอบครัวและเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงต่างร่วมแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่และทาง MONO Celebrity ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันด้วยอีกเรื่องราวดีๆนะคะในระดับประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยอย่างที่แบงค์บอกไปที่วันนี้ค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมสามารถใช้ได้แล้วนะคะโดยสองคู่จิ้นค่ะอย่างอิงฟ้าชาลอตก็มาร่วมเฉลิมฉลองให้กับทุกคู่รักด้วยค่ะ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วจริงๆค่ะหลังจากหลายคนเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมและเฝ้ารอการรองรับของกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันมานานกว่า 10 ปีในที่สุดค่ะวันนี้ก็มาถึงเพราะถือเป็นวันแรกที่สามารถสมรสเท่าเทียมได้แล้วซึ่งงานนี้สองสาวคู่จิ้นสุดฮอตอย่างอิงฟ้าและชาลอตก็ได้ร่วมยินดีพร้อมกับเฉลิมฉลองไปกับเหล่าคู่รักทุกคู่ซึ่งก็เผยค่ะว่าแฮปปี้มากต่อสู้ไปด้วยกันยินดีไปด้วยกันได้ใช้ความสุขกฎหมายภายใต้ความเท่าเทียมแล้วซึ่งเห็นบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความอบอุ่นจริงๆแล้วก็หวังว่าทัศนคติคนในสังคมก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ
ก็ชื่นใจสิ่งที่ชื่นใจไปมากกว่านั้นก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเราหมายถึงว่าในอนาคตคือถ้าเรามีลูกมีหลานเราสามารถที่จะพูดได้ว่าแบบกฎหมายมันเปลี่ยนแปลงในยุคทันของเราแล้วเรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ดีใจค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่ที่ทำการจดทะเบียนสมรสในวันนี้แล้วก็ในวันข้างหน้าด้วยค่ะก็อย่างที่ทราบว่าต่อสู้กันมา10 กว่าปีจนมีวันนี้ได้ไม่ใช่แค่จดทะเบียนสมรสเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันแต่หมายถึงการเท่าเทียมต่างๆสิทธิเสรีในการเป็นคู่ครองสามีภรรยากันด้วยค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะสมกับเป็นคู่รักคู่บุญจริงๆเมื่อสาวใหม่ดาวิกานะคะควงพี่เต๋อฉันทวิชช์ค่ะไปทำบุญใหญ่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หวานจนพี่ๆสื่อเนี่ยอดแซวไม่ได้เลยจริงๆค่ะเมื่อหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ขอมาทำหน้าที่บอดี้การ์ดให้กับสาวใหม่ดาวิกาในงานโชว์ตัวล่าสุดเรียกว่าสมกับเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักสุดๆแต่เปิดปีมาทั้งคู่ก็เพิ่งจะควงแขนทำบุญใหญ่รับปีใหม่ถวายที่ดินเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่วัดดงป่างิ้วในจังหวัดเชียงใหม่โดยสาวใหม่ค่ะก็เผยว่าอิ่มบุญสุดๆแถมยังได้ทำพิธีสืบชะตาอีกด้วยพอเห็นฝ่ายชายพาเข้าวัดบ่อยแบบนี้สาวใหม่ก็ถึงขั้นหวั่นใจนะจ๊ะว่าอีกฝ่ายจะไปบวชตลอดชีวิตค่ะ
เป็นพี่เต๋อตั้งใจมาก่อนแล้วก็ชวนใหม่ค่ะ แล้วก็ใหม่ก็เลยได้ไปจอย พี่เสริมดวงชะตาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ ไม่ต้องอันนั้นน่ะขอแค่งานขอแค่ความสุขตอนนี้ขอแค่ความสุขของงานก่อนปะ
เพราะความรักมันดีอยู่แล้ว ใช่ไหม
อยู่ตัวค่ะเรื่อยๆพี่เต๋อเหมือนพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้นตั้งแต่เขาบวชไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่กลัวเหรอเขาเข้าไปนานๆแล้วเดี๋ยวเขาไม่ออกมา
หนูก็ตอนแรกหนูกลัวแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปด้วยก็เริ่มรู้สึกสบายใจนั่งสมาธิได้นานขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวนะลุงไม่บวชตลอดชีวิตนะโอเค พี่เต๋อ confirm พี่เต๋อ confirm
มาต่อกันที่คุณพ่อตูนบอดี้สแลมนะคะที่ออกมาเปิดใจว่าเป็นห่วงลูกชายอย่างน้องทะเลแบบสุดๆหลังจากที่เคยป่วยชักจนหมดสติค่ะ ทำเอาคุณพ่ออย่างตูนบอดี้สแลมค่ะฝังใจแล้วก็อดห่วงลูกชายอย่างน้องทะเลไม่ได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณพ่อตูนนะคะถึงขั้นเสียน้ำตาระหว่างที่บินไปทำงานต่างประเทศเมื่อรู้ว่าลูกชายเนี่ยไข้ขึ้นสูงจนชักหมดสติได้เจอคุณพ่อตูนค่ะก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกมีไข้จะรีบตรวจทันทีเลยแล้วก็ดูแลกันให้ดีพร้อมกับระมัดระวังเรื่องของเชื้อโรคส่วนเรื่องที่ประกาศจัดคอนเสิร์ตใหญ่บอดี้สแลมในเดือนเมษายนนี้เจ้าตัวก็อยากให้มามีความสุขร่วมกันเพราะว่าเงินหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปทำบุญในโครงการก้าวเพื่อน้องด้วยค่ะ
แต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาชักตอนนั้นใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบมัน ทรุดไปเลยฮะอยู่ตรงกลางเมืองเขาเลยฮะ แล้วก็เหมือนแบบร้องไห้ด้วยก็โชคดีครับที่สุดท้ายก็ฟื้นแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองสิ่งที่มันแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติใช่ว่าตัวร้อนอยู่นี้ก็จับวัดตลอดเลยครับว่าถ้าไข้สูงก็กินยาตัวนี้อะไรเงี้ยให้มันลง
ทิ้งท้ายวันนี้นะคะด้วยข่าวดีของคอหนังค่ะเมื่อ Monomax จัดหนักจัดเต็มทั้งหนังและก็ซีรีส์นะคะการันตีความสนุกแบบต่อเนื่องไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ
รวมที่สุดของโมโนแม็กซ์หนังและซีรีส์ทุบสถิติและรายได้ตลอดกาล ยุทธการยึดสมรภูมิเดือดที่สุดของภาพยนตร์จีน งบสร้างและรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์จีนมากกว่า 900 ล้านเหรียญถอดรหัสเกมโจรกรรมที่สุดของซีรีส์โจรกรรม ที่สื่อยกให้ดีที่สุดทุบสถิติยอดค้นหาบนโลกออนไลน์มากกว่า 4,400 ล้านครั้ง Sonic the Hedgehog 2 ที่สุดของหนังเกมทำเงินมากกว่า 400 ล้านเหรียญสตรีมภาคไทยและซับไทยที่ Monomax
ไปสมัครได้เลยนะคะบันเทิงแน่นอนแต่ว่าหนึ่งเรื่องที่ไม่บันเทิงเลยคือฝุ่นใช่ไหมแบงค์
ใช่ตอนนี้คือหนักมากจริงๆนะครับ
ใช่ทุกคนจะต้องใส่แมสนะเวลาออกไปข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ค่าฝุ่นคือสูงแบบระดับ
อืม ครับ อืม
อันดับ6ในโลกเลยนะคะ
ติดท็อปโลกที่ไม่อยากจะภูมิใจสักเท่าไหร่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วสถานการณ์ดูเหมือนเท่าที่ฟังข่าวเหมือนจะแย่ไปเรื่อยๆจนถึงวันอังคารหน้าเลยนะอีกตั้งหลายวันนะครับยังไงระมัดระวังกันด้วยอย่าออกไปนอกบ้านถ้าเกิดไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำครับผมแบงค์พบเอกพร้อมกับคุณญี่ปุ่นนภัสทีมข่าวและทีมงาน